มาแล้วจะเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งฉบับร้านค้าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
อ่ะขอแบ่งเป็น2ข้อหลักๆก่อนนะ
คือร้านค้าเดิมที่เคยลงทะเบียนเฟส 5 แล้วก็ร้านค้าใหม่สำหรับร้านค้าเดิมก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะ เข้ามาในแอปหาแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขให้เรียบร้อย
นะ
แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วในส่วนของร้านค้าใหม่ สิ่งที่ต้องมีหลักๆเลย 5 อย่าง 1. บัญชีธนาคารกรุงไทย 2. แอปถุงเงินโหลดมาแล้วสมัครให้เรียบร้อย
สามารถสมัครได้ตามนี้เลย
3. บัตรประจำตัวประชาชน และ 4 รูปถ่ายร้านค้าที่มีรูปเจ้าของด้วย 5 แบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการ อันนี้ดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่งพลัสนะ
การ
เข้าไปเช็คได้เลยว่าเราเป็นประเภทธุรกิจอะไรเขาจะมีบอกไว้เรียบร้อย ถ้าอยู่ในแบบฟอร์มกระทรวงมหาดไทยก็จะต้องได้รับการรับรองจากเจ้าหน้าที่รัฐ เช่นปลัดเทศบาลเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต พอเตรียมเอกสารครบแล้วก็เอาไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยแค่นี้เรียบร้อยแล้วก็รอตรวจสอบผลที่แอปถุงเงินได้เลยถ้าเราผ่านแล้วก็จะมีแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสให้เรากดยอมรับ
แค่นี้ ถ้าเรา
ส่วนร้านเดิมถ้าเกิดแบนเนอร์ไม่ขึ้น ก็คือสามารถสมัครเข้าร่วมลงทะเบียนใหม่ได้เหมือนร้านใหม่เลยสำหรับร้านค้าก็คือเขาเปิดรับสมัครให้เข้าร่วมได้ถึง 19 ธันวาคมเลยสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะ
ใคร